สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราอยากจะบอกว่าเราตามทำตามคำเรียกร้องนะคะของแน่นอนของแฟนๆรายการของเราค่ะเนื่องจากว่าคราวที่แล้วนะคะขงเบ้งเมืองไทยหรือซินแสหมิงมาที่รายการของเราเสียงตอบรับดีมากหลายคนก็ต้องถามแล้วค่ะว่าแล้วดวงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรอยากจะรู้เหลือเกินค่ะนะคะดังนั้นวันนี้เราเลยเชิญมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องค่ะเรามาดูทีละราศีกันเลยเราจะแบ่งเกรดเป็นยังไงดีคะ
ผมก็อยากจะให้เกรดเป็น A B C แต่วันนี้คงต้องมี A บวกด้วย
เห็นบอกว่าพอดาวขยับจะมีผลกับทุกราศีเลย
โอ้โหทุกลัคนาราศีเลย ขยับองศากำลังจะดีแล้ว
อืม
ทีนี้แหละส่งผลทุกลัคนาราศีเลย เป็นลัคนาหนึ่งที่มีโอกาสจะรักซ้อนมากๆเลย เลิกก็เลิกไม่ได้เพราะรัก
เกรดอะไรคะ
ผมยังให้ไว้เป็น C อยู่
รายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ขอต้อนรับขงเบ้งเมืองไทยหรือซินแสหมิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซินแสขอถามสักนิดนึงนะคะว่าดวงพอบอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่กรกฎาหรือเปล่าคะ
ครับ กรกฎาเลยครับ
กรกฎา
เริ่มหนึ่งกรกฎาเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่สำคัญ เพราะว่าดาวเริ่มขบวนพาเหรดเริ่มขยับแล้ว
อืม
นะครับ
เห็นบอกว่าพอดาวขยับจะมีผลกับทุกราศีเลย
โอ้โหทุกลัคนาราศีเลย
อ่า
นะครับ เพราะว่าดาวที่จะขยับเนี่ยคืออย่างนี้ครับ ดาวที่มีความสำคัญมากเนี่ยเป็นปฐมฤกษ์เลยคือดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์
ค่ะ
ก่อนหน้าเนี่ยองศาเดินถอยหลังอยู่
อืม
เดินแบบ moonwalk เหมือนไมเคิลแจ็คสัน
ค่ะ
นะครับ นี่กำลังจะขยับ ขยับองศากำลังจะดีแล้ว
อืม
ทีนี้แหละส่งผลทุกลัคนาราศีเลย
แสดงว่าใครที่แบบอู้ยที่ผ่านมาลิบลีลิบลีเงินก็น้อยดูฝืดเคือง
ครับ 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 ความรักแป๊กอีก
อ่ะอาจจะรุ่งก็ได้
อาอาจจะขยับเปลี่ยนแปลงพลิกดีขึ้นเลยก็ได้
จากมีสามีคนเดียวมีมีสามีหลายคน
อันนั้นก็น่ากลัวฮะ <laughs> นะครับ
<laughs> อาจจะน่ากลัวซะมากกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ขอถามซินแสโดยคร่าวๆก่อน
นะครับ ครับครับ
ก่อนที่เราจะไปลงแต่ละราศี
ครับ
นะคะก่อนที่เราจะไปลงแบบนั้นผมถามอย่างนี้เลยนะคะว่าดวงบ้านดวงเมืองทั่วๆไปครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงคือคือครึ่งปีแรกมันหนักหนาสากันนะ
ครับ เอ่อ โอ้ย
โอ้เจออะไรมาเยอะแยะมากมายอาจจะเป็นเพราะจูปิเตอร์ moonwalk อยู่
อันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองคือดาวอังคารเนี่ยปกติเขาจะย้ายราศีทุกๆเดือนครึ่งนี่อยู่ไปตั้งแต่แปดเดือน
อืม ฮะ
อ๋อแล้วก็ไปเล็งกับเจ้า Godfather เลยคือไปเล็งกับราหูโอ้โหแม่เจ้าทีนี้แหละมันเลยเนี่ยฮะอย่างที่เราเห็นเห็นเห็นเนี่ยครับ
โอ้โฮ คือมีผลก็ไม่ใช่ในแค่ประเทศไทยนะ
ใช่ครับ
มีผลเห็นไหมคะ จะเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายใน
เยอะมาก
ในต่างๆ ต่างบ้านต่างเมืองก็เจอเหตุการณ์เยอะแยะมากมาย
ครับ เพราะไปอยู่ในมุมเขาเรียกว่าจตุโกณคือมุมเขาเรียกกากบาทคือมันเล็งกันอยู่ทุกมุมจังโชคดีที่ได้ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์เนี่ยพอทำให้หายใจหายคอได้
อืม อืม อ๋อ
นะครับนะครับนี่แหละ
คือ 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 คือไม่ได้แบบว่าพังไปซะทั้งหมด
ครับ
นะคะแต่ก็ถามว่าแย่ไหม มันก็คือจะแย่กันไปหมดอ่า
มันก็แย่
มันก็แย่
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์แรงๆอย่างที่เราเจอเจอกันมานะคะ
ใช่ครับ ครับ
ดังนั้นตอนนี้เห็นบอกเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ก็อย่างนี้ฮะ
อ่ะ อังคารเปลี่ยนยังอ่ะ
อังคารยังไม่ยอมไป
โอ้ยไปเถอะแม่คุณเอ้ย
เนี่ยสิมันมันจุกจิกเนี่ยนะฮะแต่ว่าโชคดีที่ว่าถึงแม้อังคารไม่ไปแต่พฤหัสมีกำลัง
เออ ค่ะ เออ
อ่ามี power คือไม่ไปใช่ไหมอ่าแต่ไม่ไม่กลัวพฤหัสมีกำลังแต่ก่อนหน้านี้พฤหัสอีกก็เดินถอยหลังด้วยไง
เดินหน้ามาแล้ว อืม อืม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 
มันก็เลยทำให้อังคารที่ไปเล็งกับราหูเนี่ยทำให้เนี่ยอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้ว แล้วพอตอนนี้พฤหัสเดินหน้าแล้ว
พฤหัสกำลังจะเดินหน้าวันที่สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยนะครับที่สิบแปด
ค่ะ
องศา ยี่สิบเจ็ด ลิบดาว่ากันหลักวิทยาศาสตร์ไปเลย
อืม
สิบแปด
ค่ะ
องศา ยี่สิบเจ็ด ลิบดา องศาจะเริ่มขยับเดินหน้าทีนี้เดินหน้าปุ๊บกำลังมาเต็มที่
อืม
มายันดาวพวกเนี้ยที่ที่เอฟเฟกต์อยู่ตอนนี้ครับ
อือฮึ
นะฮะ
แสดงว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
แน่นอน
อา
แน่นอนครับนะครับ
ดังนั้นอย่ารอช้าค่ะ
ครับ
อย่ารอช้า เรามาดูทีละราศีกันเลย เราจะแบ่งเกรดเป็นยังไงดีคะ
ผมก็อยากจะให้เกรดเป็น A B C แต่วันนี้ คงต้องมี A บวกด้วยบางลัคนาราศี
นะ ถ้ามี A บวกก็ต้องให้กันไปนะคะถ้าราศีไหนแบบรุ่งจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
ก็ต้องให้กันไป
ครับ
ถ้าฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยค่ะเริ่มจากราศีเมษกันก่อนเลยค่ะ
ครับ อ่าลัคนาราศีเมษคำว่าลัคนาเนี่ยผมขอเรียนให้นิดนึงก่อน
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะอ่ะ
เออคือถ้าเกิดเป็นระหว่างวันที่เนี่ยก็จะเป็น สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านทราบลัคนาตัวเองแล้วเคยไปผูกดวงให้โหราจารย์ผูกดวงมาแล้วหรือเคยเช็คลัคนาตัวเองตามเว็บต่างๆแล้วให้ยึดลัคนาไปเลย
ค่ะ
เพราะอยู่กับเราตลอดชีวิต
อ๋อ ค่ะ
นะครับนะครับ
เอาละ
ลัคนาราศีเมษ
รา ราศีเมษนะคะเอามา
นะครับ ครับครับลัคนาราศีเมษเนี่ยเดี๋ยวดาวพฤหัสกำลังจะเดินดีแล้วแล้วดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในบ้านตรงข้ามของชาวลัคนาราศีเมษ
อืม อืม
ลัคนาราศีเมษจึงได้อานิสงส์แห่งความโชคดีตรงนี้ไปเต็มๆใครที่แป๊กเรื่องงานตกงานอยู่จะมีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือ
ค่ะ
ใครที่คบกันมามันมานานจนเริ่มจะเซ็งโง่เฮงกันแล้วเนี่ยนะครับแต่งงานเถอะ
อืม ค่ะ อ่า ควรจะถึงฤกษ์แต่งงานกันสักที
หาฤกษ์ได้เลย
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าดาวมันมาขนาดนี้แล้วถ้าไม่แต่งตอนนี้ อยู่เป็นผีตานีแน่ทีเที่ยวเนี่ย ควรแต่งแล้วอะ
อ่าฮะ
นะครับ
ไหนแถวนี้ใครราศีเมษมั่งเนี่ย มีไหมทีมงานเรา สิบสาม เมษาไม่มีใครได้เกิดช่วงนี้เลยเหรอ แหม
นะครับ
นะคะแสดงว่าที่นี่ไม่มีใครได้แต่งงาน
นะครับ
โอเค จบผ่านผ่านไป
ผ่านเลย <laughs> นะครับ
เดี๋ยวนะ คือเรื่องของงานจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุน
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของความรัก
ครับ
ถึงฤกษ์ถึงชัยแต่งงานแล้ว
ถึงฤกษ์แล้วเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีเมษเลย
ค่ะ เรื่องของการงานการเงินล่ะ
การงานการเงินเนี่ยถึงจุดแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่าใครที่อิ่มตัวกับการทำงานในแบบหนึ่ง มันจะเปลี่ยนเทิร์นไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะมีคนคอยอุ้มสมเต็มที่ ผู้ใหญ่อุ้มสมเต็มที่
อืม คือหมายถึงทำงานอยู่ที่นี่ อาจจะมีผู้ใหญ่ดึงตัวไปทำงานอีกที่หนึ่ง
ใช่ แล้วก็มีอะไรดีๆรออยู่
อ่า
ลัคนาเมษนะครับ นะครับ
เงินล่ะคะสินแสคะ
การเงินเมษก็จะดีด้วย
อืม
เหตุผลเพราะว่างานมันดี เงินก่อนหน้าหน้านี้เมษดีบางทีแล้วโอ้โหแทบจะต้องวิ่งผัดสี่คูณล้านเมตรหมุนเงิน
<laughs> ล้านเม็ดเลยนะ
นะ ล้านเมตรเลยนะฮะ
อืม
เที่ยวนี้จะดีขึ้น
ค่ะ
การเงินจะดีขึ้น แล้วก็อะไรที่มันจะเชื่อมโยงไปสู่เส้นทางแห่งอินคัมเรื่องการเงิน
อ่า
เมษจะได้เต็มๆนะครับ
โอ้ แต่ฟังฟังดูเหมือนจะดีหมดเลยมีอะไรที่ต้องระวังไหมคะ
ครับ สุขภาพ
อ่ะ
เพราะว่าดาวมฤตยูทับลักษณ์อยู่ แล้วก็อยู่กับดาวเกต
ค่ะ
มันจะเออเออบ้องบ้องหน่อยครับช่วงเนี้ย อืม คล้ายๆกับว่าอาจจะทำงานเยอะ
อืม อืมอืมอืม
หรือว่าเอ่อต้องมีภาระอะไรหลายๆอย่าง ก็ทำให้เกิดมีความเครียดกับการที่จะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ขออย่าได้แคร์อย่าได้กลัว
เออ
มันเปลี่ยนดีแน่ๆใช่
เปลี่ยนดีแน่ๆ คือหมายถึงว่าการที่เขาจะมีงานมีเงินเยอะเข้ามาเนี่ย
ครับ
หมายถึงมันก็ต้องทำงานกันหนักด้วย
ใช่
อ่า คือไม่ใช่แบบนอนเฉยๆแล้วได้ตังค์นะ ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกับโชคลาภนะอันนี้คนละเรื่อง
ถูกครับใช่ ครับ ครับ คือ คือดาวเจ้าเรือนของลัคนาเมษเนี่ยคือดาวอังคาร ดาวอังคารไปเป็นมหาอุดตอนนี้เมษเนี่ยแหละ
ค่ะ
ตอนนี้จะเริ่มขยันออกมาแล้ว ไปนอนเถือกอยู่ไม่ได้แล้วต้องขยันขันแข็ง
อืม อืม
แล้วรับรองว่าไม่เหนื่อยฟรี
ค่ะ
นะครับ
ฟังฟังดูเหมือนเมษจะดีซะเหลือเกินค่ะ หลังจากที่ไม่ดีมานานแสนนาน
ครับ ครับ
เมษได้เกรดอะไรดีคะ
ผมให้ A ยังไม่ A บวก เพราะว่านี่แหละทำงานหนักมาก
อ่า ต้องมีงานหนักเข้ามาแลกนิดนึง
ใช่เพราะว่าใช่ครับ จะทำงานตลอดเลย หลังจากที่เคยว่างๆมาเนี่ย จะทำงานเยอะมาก
ค่ะ
แต่ที่ยังที่ต้องให้ A เพราะว่าความรักเขาจะสมหวังแล้วไง
เออ อนุโมทนากันด้วยนะคะอ่ะ
นะครับนะครับ นะครับ
มาถึงราศีพฤษภ
ครับ ลัคนาราศีพฤษภ
ค่ะ
ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ที่ผ่านมาปี ห้าเก้าหกศูนย์ นี่มึนตึบ เพราะว่าดาวเสาร์ก็เล็งลัคนาอยู่
อืม
นี่ดาวเสาร์ย้ายไปแล้ว
ค่ะ อืม
ทีนี้ณตอนนี้พฤษภก็จะเป็นช่วงที่เขากำลังจะฟื้นตัว ฟื้นตัวเรื่องงาน คือพฤษภตอนนี้ให้ตื่นมาคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทอง ตื่นมานับตังค์อย่างเดียว
อืม
นะครับ เรื่องความรักเนี่ยไปได้แต่ยังไม่สุด
อืม
ฉะนั้นถ้ายังไม่สุดก็เบนเข็มไปลุยเรื่องงาน ไปลุยเรื่องธุรกิจดีกว่านะครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาจะแฮปปี้ขึ้นแล้วเดี๋ยวพอประมาณช่วงตุลาคม ดาวพฤหัสไปเล็งลัคนา ทีนี้แหละพฤษภจะขยับดีมากเลย
อ
หลังจากที่
ืม
มึนแทบจะหนีไม่บวชชีมาประมาณช่วงปีห้าเก้าหกศูนย์เพราะดาวใหญ่ๆมันส่งผลในทางที่ไม่ดี
ค่ะ อืม
นะครับแต่เดี๋ยวจะดีขึ้นเหมือนกัน
งานจะดีเงินจะดี
ใช่งานจะดีงานงานจะดีเงินจะดีความรักเนี่ยมันผีเข้าผีออกก็ช่างมันอย่าไปใส่ใจมากเอาเอาเงินไว้ก่อน
แสดงว่าแสดงว่าสำหรับพฤษภเนี่ย ความรักยังไม่ค่อยจะไปเท่าไร
ใช่ ยังไม่ค่อยดีแต่จริงๆแล้วผมจะต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวความรักของพฤษภคือดาวอังคารตอนนี้พฤษภก็เข้มแข็งขึ้นมานะคือก่อนหน้านี้ความรักมันทำพิษ
อืม
ทำให้พอความรักมันแป๊กงานเงินมันแป๊กด้วย
ปวดหัวนะ อ๋อ
คือมันชีช้ำไง
เออ ๆๆชีวะ
ชีช้ำซี่เลย <laughs> คือแบบว่า
ชีวิตเครียดว่างั้นเถอะ
เครียดคือจะทำตรงนู้นตรงนี้มันก็ติดอยู่ในใจเรื่องความรักมันไม่
เออๆอ๋อ
happy แต่ตอนนี้ดาวเจ้าตัวเริ่มเป็นมหาอุดคือเริ่มจะแข็งแล้วคือมีปัญหามากใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ตัด
อืม
ไม่ยุ่ง
อืม
อยากจะเลิกใช่ไหมเออเลิกไปเลยหาใหม่
อา
เออ
เอาอย่างงี้เลยนะ
ไม่แคร์แล้วทีเนี้ยแข็งแรงแล้วอ่ะ
โอเค อา ๆ ๆ คืออาจจะมีเลิก
นะครับ
เอาพูดกันตรงๆ เอ่อเลิกอาจจะต้องเลิก
อ่า
ความรักอาจจะไม่สวยงามสักเท่าไร
ใช่ ใช่คือทุกทีคือพอเขาท้าเลิกปุ๊บพฤษภหงอย
อาๆ
ทีนี้ท้าเลิกใช่ไหมแน่นะ
อา
เลิกจริงนะเว้ยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าไม่แคร์แล้วตอนนี้
อา ๆ
don't care
Don't care เลย นะ
don't care เลยฮะ
แล้วในส่วนของ เดี๋ยวนะ ทั้งงานทั้งเงินดี สุขภาพล่ะคะ
สุขภาพสุขภาพของพฤษภเนี่ยจริงๆดาวใหญ่ๆย้ายไปแล้วผมว่าสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นจะลุกขึ้นมาบูได้
อืม
ลุกขึ้นมาบูลุกขึ้นมาจัดการทำนู่นทำนี่ได้อย่างดีขึ้น
มีกำลังวังชามากขึ้น
มีกำลังขึ้นเพราะดาวมีกำลังแล้ว
ดังนั้นฟัง
นะครับ
ฟังดูเหมือนก็จะดี แต่อาจจะไม่ดีบางเรื่องนี่เกรดอะไรดีคะ
ครับ ยังให้บีอยู่
อ่า เกรด บ
นะเพราะความรักเนี่ยยังลูกผีลูกคนอยู่
ี อืม อาจจะเลิกอ่ะ
นะครับ
มันก็ต้องมีเลิก มันก็ไม่ดีหรอกเนาะ แต่ดังนั้นก็อ่ะ
ใช่
ให้เกรด บีไปนะคะ
นะครับนะครับ
สำหรับพฤษภค่ะ
ครับ
มาถึงราศีอีกหนึ่งราศีก่อนที่จะหมดในช่วงเบรกนี้นะคะ
ครับ
มิถุนค่ะ
โอ้โหลัคนามิถุนลัคนามิถุนเนี่ย
ฟังคำว่าโอ้โหมาก่อนเลยรู้สึกแบบแปลกๆ
นะครับ <laughs> ลัคนามิถุน
ค่ะ
ดาวเสาร์ไปเล็งลัคนาอยู่นะครับดาวเสาร์ดาวโทษทุกข์ไปเล็งลัคนาคือไปอยู่หน้าบ้านมิถุนเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเขามาอยู่บ้านตรงข้ามเลยแล้วดาวแต่ละตัวก็ปั่นป่วนดาวราหูก็ไปอยู่ข้างหน้าลัคนาคือมิถุนเนี่ยมึนตึบเรื่องความรัก
ค่ะ อ
ต้องบือกเลยช่วงช่วงจังหวะตรงนี้นะครับครึ่งปีหลังมิถุนเนี่ยมึนเรื่องความรักมันเป็นช่วงจังหวะที่เขาผะอืดผะอม
ม อืม
กินไม่เข้าคายไม่ออกบางคนไปเจอรักซ้อนที่เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
อืม อืม
อยู่แม่งงั้นอ่ะคือมันเซ็ง
อืม อืม
ป่วยจิตอ่ะ
อืม
นี่คือลัคนามิถุนแต่ยังโชคดีที่ว่างานเขายังมีช่องทางไปได้
อื
อ่าแต่ถ้าเกิดมิถุนนะครับไปหัวปักหัวปั๊มกับเรื่องความรักนะโอ้โหต้องกินยาระงับเลยก่อนนอน
ม คือเอาอย่างนี้ก็เลยจะแนะนำมิถุนว่าถ้าความรักมีปัญหาถอยๆมาหน่อย
ครับ ถอยออกมาหน่อย คือมิถุนนี่เป็นลัคนาหนึ่งที่มีโอกาสจะเจอรักรักซ้อนมากๆเลย
อืม
คือเป็นรักที่มันมันคลี่คลายไปไม่ได้คือไปซ้อนอยู่เลิกก็เลิกไม่ได้เพราะรักอยู่แบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
จะเจอรักประมาณเนี้ย
อืม
นะฮะ
ดังนั้นให้ไปเน้นเรื่องงานดีกว่า
ใช่ให้ไปเน้นเรื่องงานไปหาเงินก่อน
อืม
ถ้าทุ่มความรักช่วงนี้มึน
การเงินเป็นไงคะ
การเงินก็จะขยับดีขึ้นแต่ว่า มีดาวราหูไปล้วงทรัพย์อยู่
อ้าว
แต่ล้วงทรัพย์ตรงนี้เนี่ยแปลความหมายว่าเป็นไปได้ว่ามิถุนเนี่ยอาจจะเอาเงินไปลงทุน
อ๋อ
อ่าเอาเงินไปลงทุนถ้ามิถุนมีความคิดจะลงทุนอยู่แล้วครึ่งปีหลังจัดไป
ค่ะ
ไปลงทุนไปทุ่มให้กับเรื่องงานให้กับเรื่องเงินเต็มที่
คือรู้แหละว่าต้องมีการเอาทรัพย์ออกจากตัวบ้างดังนั้นเอาไปลงทุนซะดีกว่า
ใช่หรือถ้าคิดจะไปซื้อบ้านซื้อไปเลยดวงมันจะเป็นหนี้อยู่แล้ว
อืม
ยังไงก็เป็นหนี้อยู่แล้วซื้อไปเลยเอาให้เป็นคุณค่าทางจิตใจไว้
อืม อ๋อ ค่ะ
นะฮะแต่มีข้อแม้ว่าถ้าไปลงทุนหรือทำอะไรกับแฟนหรือคนรัก
อย่า
อันนี้เจ๊งเพราะดาวความรักไม่ดี
อ๋อห้ามลงทุนกับคนรัก
ใช่
ลงทุนได้แต่อย่าลงทุนกับคนรักว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับมันจะมีปัญหากันภายหลังแน่ๆ
หรือลงทุนไปซื้อบ้านแต่ใช้ชื่อเขาอันนี้เราเสียทรัพย์แน่นอน
อันนี้หมดตุนเลยหมดตุนเลยฮะ นะครับออกมาตัวเปล่าเลยฮะอันนั้น
<laughs> ง่าย
นะครับนะครับ
นะคะสุขภาพนะคะสุขภาพ
สุขภาพก็เนี่ยป่วยจิตเรื่องความรัก
เรื่องความรักเลยนะ
ใช่
เรื่องคู่ครองแล้วเกิดไม่มีแฟนอ่ะไม่มีแฟนอย่าก็อย่ามี
เรื่องคู่ครอง ไม่มีแฟนกลัวดวงจะไปเจอคนมีเจ้าของสิฮะ
ไอ้ยา
อืมแล้วไปเจอเสร็จคือมารู้ที่หลัง
นี่ไง เออ
รักไปแล้ว
อ๋อ
มารู้ที่หลัง
ดังนั้นถ้าบังคับจิตใจได้บังคับไปก่อน
ต้องอย่างนั้นเลย
ถ้าบังคับไม่ได้ก็ชีช้ำไป
ก็ต้องยอมรับสภาพไป
ดังนั้นมิถุน
นะครับ
เกรดอะไรคะ
ผมยังให้ไว้เป็น C อยู่นะครับแต่ C ที่กำลังจะดีขึ้นนะเพราะว่างานเงินกำลังจะโอเคอย่างที่บอกว่าให้ไปทุ่มให้กับเรื่อง make money เรื่องเงินก่อน
ดังนั้นมิถุนขึ้นอยู่กับคุณจะเลือกอะไรค่ะ
ครับ
ถ้าเลือกความรักคุณก็จะมึนตึ๊บไปอีกยาว
ถูกต้องครับ
ถ้าคนโสดระวังรักซ้อนแต่ถ้าเลือกเรื่องงานคุณกำลังจะมีช่องทางที่ดีขึ้น
ครับ
ให้ไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่า
ถูกต้องครับ
นะคะเอาพูดกันตรงๆตรงนี้เลย
ครับ
ยังมีอีกหลายราศีที่รออยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเบรกกันสักครู่นะคะพักกันสักครู่ในช่วงหน้ายังมีราศีอื่นๆรออยู่ด้วยความตื่นเต้นค่ะสักครู่เดียวค่ะ
ไปอยู่วินาศเนี่ยมันเป็นช่วงเบื่อเบื่ออยากอยาก อืมหรือถ้ามีซ้อนก็ให้เขารู้ไม่ได้เดี๋ยวโดนราวีเอา
เออแต่ถ้ายังไม่มีเป็นตัวเป็นตนนะ
ก็ระวังจะต้องไปเจอรักแบบต้องไปชิงเข้ามา เออไปเจอแบบว่าคนที่เขากำลังมีปัญหาความรักอ่ะคือจะไม่ได้ได้อะไรแบบสบายสบายใจหรอกมันยังคาราคาซังเขาเราอาจจะไม่รู้อ่ะ
หรือหรือแฟนเก่ายังไม่เลิกดีหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมอารมณ์นั้นปะ
ใช่แล้วก็พบใครตอนเนี้ยแล้วดูเหมือนกับทำไมเขาต้องเดินหลบๆต้องพยายามไม่ออกสื่อ
เออ
ก็ผัวเก่าเขาคาอยู่ไง
อ๋อ
คือเลิกแล้วมันก็ยังไม่ให้ไปอ่ะ
แกไปเช็คเลยนะ
เออ